ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะที่มาร่วมมือร่วมใจกันแล้วก็ช่วยกันทำบุญแล้วก็ทำให้งานวันนี้สำเร็จลงได้อาอาหารถ้าเกิดใครยังขาดตกอันไหนที่ยังไม่ได้ทานเรามีใส่ถุงวางเอาไว้ก็ จะยินดีมากถ้าเอากลับบ้านไปด้วยนะคะ
ข้าวหนึ่งถุงแกงสามถุง
ก็หลังจากนี้ใครใครยังอยากจะถ่ายรูปกับน้องถังเบียร์หรืออะไรเราให้เวลาเต็มที่สำหรับวันนี้ จนกว่าน้องจะสลบไป ค่ะก็ก็ขอขอบคุณแล้วก็ปิดงานวันนี้อย่างเป็นทางการขอบคุณทุกๆคนมากจริงๆขอบคุณค่ะ ขอบคุณน้องถังเบียร์ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ขอบคุณ มาก
จะไปอ้อมแล้ว